สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวัน ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้าทางการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก ทำจาก ตลับลูกปืนนี้นะครับ ครับ ท่านใดสนใจสั่งทำ ทรงไหนแบบไหน ส่งลายส่งแบบมาได้นะครับ เรายินดีรับทำนะครับ อันนี้เป็นสินค้าทางการเกษตรเป็นทรงใบข้าวนะครับปลายแหลม คมจะยาว สิบสาม นิ้วเลยนะครับ เป็นรุ่นฝิงไฟนะครับ ไม่ได้ขัดขาว ครับ คมจะยาว สิบสาม นิ้วพอดีเลยนะครับ เป๊ะ ความกว้างนะครับ สองนิ้วทรงหุ่นนะครับ สันจะหนาแปดมิลเลยนะครับ รุ่นหนาเลย ด้ามไม้พยุงครับ หวายดำ ยาวหกนิ้วครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ ใส่โมเสสเจาะรูร้อยเชือกให้นะครับ ครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงราคาให้ทาง YouTube นะครับ โทรมาได้เลย เป็นทรงใบข้าวครับ ทรงใบข้าวแหลมครับ ครับประมาณนี้ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้ฟรีหนึ่งอันครับ ท่านไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ใส่รถ ใส่เป้ไปได้เลยนะครับ ไปไร่ไปสวน ไปท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ครับ ทรง ทรงใบข้าวปลายแหลมครับ เหล็กตลับลูกปืน ท่านใด สนใจตลับลูกปืนนะครับ โทรมาสั่งทำ ส่งแบบส่งไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ด้ามไม้พยุงดำสวยงามครับ มีทรง มีทรงใบข้าวครับ สันจะหนาแปดมิล กว้างสองนิ้วสองหุน ด้ามยาวหกนิ้วนะครับ ด้ามไม้พยุงดำ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ สนใจก็โทรมาได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณครับ